สวัสดีครับ อันนี้ก็ เป็น ฝั่งนี้เป็นเมือง อันยางนะครับ สลัมคลองเตย อันนี้ อันนี้เนี่ยฝั่งอันยางเนี่ย อันนี้ฝั่งอันยาง <laughs> ฝั่งมาฝั่งคุณโพ นี่เป็นแม่น้ำคลองเตยนะครับ คลองเตย อันนี้เป็นฝั่งคุณโพ อันยาง แต่ว่าตรงนั้นตรงนั้นเป็นอุยวังนะครับ มันจะเป็นเส้นแบบสามเหลี่ยม ไอ้โฮเกตง ไปจะเป็นโอจอนดง ทางจองดง อันนี้คุณโพนะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้จะเป็นอุยวังชี อันนี้เป็นอันยางชี ถึงนู่นนู่นเลย อันนั้นเป็น อันนี้ก็เป็นฝั่งคุณโพนะครับ อันนี้กึมจองดงนะครับกับกึมจองดง มันจะตัดตรงนี้ ไปตรง ตรงตึกอะตรงสูงๆนะครับ ไอ้ มันเป็นทางดง ทางดงแล้วครับ อ่าซันบนนะครับซันบน ซันบนอยู่นี่เอ่อซันบนอยู่ตึกนี่ อันนี้เป็น ฝั่งตรงนี้มันจะเป็นทาง ทางดง ทางดงอุเชกุก อันนี้ทางจองดงนี่ ตึกคลองเตยเก่าๆนี่ แต่ว่าไป ต่อยตรงไอ้นี่เป็น โอจันดงในเมืองมาก เนี่ย อันนี้เป็น ตึกใหม่เขามาเวียนคืนนะครับ เวียนคืนสร้างใหม่ แต่ว่าแต่ก่อนนั่น เหมือนอย่างนี้เลย แต่ว่าฝั่งนี้ทำไมเขาไม่เปลี่ยนสักทีนะ อยู่คุณโพมาเนี่ยสิบปีแล้ว ก็ยังเหมือนเดิม แต่ว่าตรงนี้เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ ประมาณสามปีเห็นความเจริญฝั่งอันยาง โอโฮเกตง ฝั่งนั้นเป็นกึมจองนะครับ แล้วก็เวียงหัก ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองคุณโพ ป้ายเมืองคุณโพ ผมก็จะรอรถเมล์นะครับ กลับ กลับ ที่ ทางดง เพราะบ้านอยู่ทางดงนะครับ มาเล่นกับเพื่อนที่ เอ่อนงชิมทารี นงชิม นงชิม เนี่ยครับทารีทารีคือสะพาน โรงมาม่านงชิมนะครับ คนไทยทำงานเยอะมาก คุณโพเขียว ครูคุณโพเขียว คือมันมีโบสถ์นะครับ โบสถ์อยู่แถวๆนี้แหละ โบสถ์คุณโพนะครับ อันนี้ นี่เป็นโรงงานสติกเกอร์นี่ แล้วก็ป้ายรถเมล์ เถอะไปนี่เป็นเอ่อ โรงงานเยอะมากเลยนะครับ นิคมอุตสาหกรรมนะครับของคุณโพเป็นเมืองเล็กๆนะครับ ความเจริญแตกต่างกันไหม ก็แตกต่างกันอยู่ อันนี้เราป้ายรถเมล์นะครับมีสายหกสิบสายเดียว กวนอักโชดึงฮักเกียว คือ โรงเรียนอ่า มันเป็นป้ายโรงเรียนนะครับ โรงเรียนแล้วก็มาบอมเกจุงฮักเกียวนะครับเป็น อ่า โรงเรียนประถมนะครับ แล้วก็คุณโพยอกแล้วก็ คุณโพคงยอง ชาจีโคจาโคชาอ่าก็คือคืออ่าคุณโพบัสเทอร์มินอลนะครับ รอรถเมล์มาจากบอมเกนะครับ เนี่ยครับนงชิมโลเนี่ยครับ คือ ตรงเนี้ยมันเป็น เนี่ยครับรถสายรอสายหกสิบ เดี๋ยวสักหน่อยมันก็มานะครับฝั่งนี้ เอ่อตรงฝั่งนี้นะครับมัน คือเอ่อ โรงงานมาม่านะครับโรงงานมาม่านงชิมเขาเรียกโนงชิมนะครับถ้าใครจะมาตรงนี้ก็ก็คือ บอกเขาว่านงชิมทอรีรถแท็กซี่เขาจะมาจอดนี่แต่ว่าถ้ามานั่งรถเมล์รถเมล์เขาจอดตรงนี้นะครับ คูคุณโพเคียว ครับเดี๋ยวมาเช็คดู รถนะก่อนนะครับว่ามันจะมาตอนไหน นะครับเข้าแอป กาเกาบัต นะครับใส่หกศูนย์อีกสามนาทีนะครับนี่ไงรถมาแล้วหกศูนย์ ขึ้นไปแล้วนะครับ จ่ายเงินผ่านบัตรนะครับ ติด รถสายหกศูนย์นะครับเป็นรถไม่ใช่รถคนพิการนะครับเป็นรถธรรมดา เนี่ยครับตลาดคุณโพนะครับคุณโพหยอกจอนชีจังนะครับ นี่นะครับถึงแล้วนะครับคุณโพ ทางดงนะครับจากตรงนี้ไปเป็นทาง สวัสดีครับตรงนี้ก็เป็นเมืองของผมนะครับ บ้านผมอยู่นะครับทางดงอูเชกุกนะครับ รู้ไหมครับทำไมถึงเรียกทางดงอูเชกุกเพราะมันมีไปรษณีย์อยู่ตรงนี้นะครับทางดงอูเชกุก มีไปรษณีย์นะครับตรงนี้อูเชกุก ข้างหน้านี้ครับก็คือ อีมาร์ทนะครับหรือครับถ้าเป็นบ้านเราก็คือเอ่อ บิ๊กซีโลตัสนั่นแหละครับอีมาร์ท every day หยุด อาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็เป็นซาวน่านะครับแล้วก็เป็นศูนย์ เค ที หรือโทรศัพท์ เค ที นะครับ ชั้นสองนะครับก็จะเป็นอ่าอุนดงนะครับ เป็นฟริสเนส ส่วนวันนี้ อีมาร์ทปิดนะครับ ตรงนู้นนะครับก็จะเรียกว่า เดยามี ก็มีสถานีอนามัย มีเอ่อ เป็นเทอร์มินอลนะครับบขส ถ้าตรงไปนี่นะครับ นี่ศูนย์โทรศัพท์ เค ที ครับ อันนี้ร้านซุนเดกู้ ร้านต้มกระดูกหมูร้านต้มไส้นะครับ ชั้นบนเป็นร้าน อ่า ร้านทำผมนะครับ อันนี้เป็นป้ายรถเมล์นะครับ มีสองสายนะครับ มีสายแปดแล้วก็สายสิบเอ็ดนะครับ บอกเวลาตรงเป๊ะๆนะครับ ว่าเวลาจะมาตอนไหน อันนี้ก็ ที่ทิ้งขยะนะครับ โมเทล ม่านรูดนะครับ ถ้าใครจะ มานอนนะครับ ม่านรูด คืน เอ่อ สี่ชั่วโมง สามหมื่นห้าพัน วอนนะครับ นี่ตึกราบ้านช่องนะครับ อันนี้เป็นเปิดใหม่นะครับ อพาร์ตเมนต์เปิดใหม่ ฝั่งนู้นนะครับ ตึกสูงๆนั้นก็คือ อ่า ฝั่งวีวังนะครับ อ่า เป็นคูชอนดง ก็ ฝั่งมหาลัยนะครับ มหาลัยฮันเซ อันนี้เป็น วัดพุทธนะครับ ชาบีชอนวอน เป็นพุทธนิกาย เอ่อ มหายานนะครับ อันนี้เป็นร้าน เวียดนาม ของเวียด ของเวียดเวียดนาม ใครจะมากิน เอ่อ อะไรนะ <laughs> ก็มากินได้นะครับ อาหารเวียดนามอร่อยมากนะครับ โดยเฉพาะฝอร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับ อันนี้เป็น ถังดงทารี่นะครับ สะพานถังดงนะครับ ลงไปนั่นแล้วก็ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเป็น อ่า มหาลัยฮันเซ แล้วก็ อ่า สถานีรถไฟ อ่า ทังดงหยอก เอ้ย ทังจองหยอกนะครับ แล้วก็ถ้า ถ้าเลี้ยวไอ้ ซ้ายก็จะเป็น อ่า กึมจองหยอกนะครับ คุณโพหยอก กึมจองหยอกนะครับ สามารถตรงไปนี่นะครับ สามารถไปสถาน อ่า สะพานหลักได้นะครับ เอ่อ อืม เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เส้นทางหลักนะครับ จะไปซูวอนลงใต้นะครับ ต้องผ่านไปไปเส้นนั้นได้นะครับ ถ้าใครมาจากโซลหรืออะไร ก็ต้องผ่านเส้นนี้นะครับ เพราะว่าคุณโพเป็นเมืองทางผ่านนะครับ อันนี้เป็นตึก กำลังจะไปตึกที่อยู่นะครับ อันนี้เป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์อะไรนะเนี่ย แซงเมียงเขียวเฮนะครับ อากาศก็จะค่อนข้างที่จะหนาวนะครับ ดึกค่ำแล้วก็หนาวนะครับ ตอนนี้คือจะหกโมงเย็นแล้วนะครับ หงซองโมงนะครับ ก็เดี๋ยวขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ